มาครับ มื้อนี้ขอเสนอเมนูแกงเขียวหวานไก่ครับ มื้อนี้มาพร้อมสายฝน วัตถุดิบครับ พริกแกงเขียวหวาน ผงชูรส รสดีไก่ น้ำตาล น้ำปลา กะทิ มะเขือ ไก่ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็โหระพา มะเขือเปราะ ไปเริ่มกันเลยครับ ใส่กะทิลงไปครับ กะทิเราจะไปเจียวให้มันแตกมันนะครับ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปเลย ตามใจชอบครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผัดให้หอมแตกมันครับ มื้อนี้มาพร้อมสายฝน ฝนตกริน โอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแตกมัน เมื่อเริ่มได้ที่แล้วก็เตรียมเนื้อไก่ครับ ลงไปผัดรวมกันเลยครับ ผัดจนเกือบสุกดีนะครับ บรรยากาศมื้อนี้แดดดีแฮง ฝนตกเย็นฉ่ำเลย ต่อไปครับ เติมหางกะทิครับ ผมใส่เป็นกะทิขวดนะครับ มันสะดวกดี ปรุงรสได้นะครับ แบบรวดเร็วครับ รสดีไก่ครับ ผมจะกะเอานะครับ กะเอาครับ แป้งนัวครับ ผงชูรสเรานั่นเอง น้ำตาลครับ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนได้นะครับ ต่อไปตามด้วยมะเขือเลยครับ มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวง ต้มจนสุกครับ จนมะเขือสุกเลยนะครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ ใส่โหระพาลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเขียวหวานไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ ครับ ลองไปเฮ็ดตามกันเบิ่งนะครับ เตรียมปิ่นโตครับ ไปกินที่ทำงานเช่นเดิม
โอ้ เหี่ย
กับข้าวที่เฮาเฮ็ดเนี่ย มันสิแบบถูกปากเฮานะครับ มันปรุงได้ ถูกปาก ถูกใจ ถูกลิ้นนำครับ <laughs> แซ่บ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนำ
ไปเลย จะถ่ายรูป
ก็ฝากติดตาม
ก็จะเปลี่ยนไปทำแบบไม่
กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ช่องฮักแพงของเฮา
ตัวหนังสือออก
ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ ขอบคุณครับ
อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้กดหยุดเหรอ
ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนที่เฮ็ดเพจเฮ็ดช่องใหม่ๆ เด้อครับ ขอให้เฮ็ดคลิปหยังออกมาก็ให้ปังๆ ทุกคลิป ให้เงินเข้าไวๆ ให้โฆษณาเข้าไวๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สู้ๆ ไปนำกันครับ ทางนี้ก็ได้เวลาไปหาอาบน้ำแต่งตัว ไปเฮ็ดงานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม